โค้ชธงลั่น 90 นาทีทำไม่ได้เชียวหรือนครปฐม พบขอนแก่น สวัสดีครับสวัสดีแฟนๆนะฮะทางช่อง FootballStation สายฟุตบอลทุกท่านนะครับวันนี้ครับมาพูดคุยกันในควันหลงหลังเกมครับที่ ขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านชนะนครปฐมไป2-1นะครับนะ วันนี้ครับ ทางเป็นการออกมาพูด ถึงเกมนะครับของโค้ชธงนะครับธงชัยสุขโกกีนะหัวหน้าผู้ฝึกสอนของนครปฐมยูไนเต็ด นะครับนะ ก็ยังไงฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับนะ ครับ มันเป็นเกม Play-off ของไทยลีก2ครับ2นัดนะเมื่อวานเลกแรกผ่านไปครับ นครปฐมฮะบุกไปแพ้ขอนแก่น 1-2 ครับ เสือโดนจงอางทำพิษฮะ นะครับ นะซึ่งโค้ชธงเนี่ยได้ออกมารับผิดชอบนะครับว่าในเรื่องของกลยุทธ์เนี่ย โค้ชธงเนี่ยแกรับผิดชอบเองนะครับแต่ นัดหน้าครับ90 นาทีฮะ แกได้พูดคลิปในโซเชียลทำนองว่าให้บอกเด็กๆนักฟุตบอลนะครับ ให้คิดไว้เสมอว่ากรรมการชูป้ายทดเวลา90 นาทีครับเพียงแค่1ประตูครับ จะเป็น ประตูที่พานครปฐมขึ้นสู่ไทยลีกครับ นะครับนะ เดี๋ยวเราจะไปฉลองในบ้านนครปฐมแล้ว นะครับนี่คือสิ่งที่โค้ชธงแกพูดไว้ นะครับนะ หลังจากที่บุกไปแพ้ขอนแก่นด้วยปัญหาเรื่องของตัวผู้เล่น นะครับนัดหน้าตาอัวเฟเรล่าดอสซันโตสจะกลับมาครับ นะฮะ โค้ชธงใช้คำว่าแนวรุกจะกลับมานะครับนะก็ถือว่าเป็นควันหลงหลังเกมแล้วกันนะครับนะ ก็ เมื่อวานก็ยอมรับครับว่าขอนแก่นก็ชนะไปก่อน แต่24นี้ครับที่บ้านนครปฐมอะเดี๋ยวคอยดูคอยติดตามกัน นะครับนะ ก็ ขอเป็นกำลังใจนะฮะให้ แฟนๆนะสตาฟผู้บริหารผู้ใหญ่นะฮะ โค้ชนักฟุตบอล ของทีมนครปฐมยูไนเต็ดครับ ก็ขอให้ สู้ๆครับแล้วก็ นัดหน้าฮะ ทำให้เต็มที่ครับเพียงแค่1ประตูครับและไม่เสียฮะ ที่โรงเรียนกีฬาเทศบาลนครปฐม นะครับ ทดเวลาบาดเจ็บ90 นาทีครับ นะฮะ ก็เป็นกำลังใจทุกท่านนะฮะ นะ ก็ ยอมรับครับในเกมนะ เราอาจจะเป็นคู่แข่งกันนะครับแต่ว่าหลังจบเกม เป็นเพื่อนพี่น้องนะครับครอบครัวเดียวกันเกี่ยวคอบอลทั้งแฟนบอลจงอางพยองฮะและก็เสือป่าราชาครับ มานี้นะครับนะ ฝากแฟนๆนะฮะ เป็นกำลังใจให้ทีมนครปฐมด้วยการติดแฮชแท็กฮะ ทดเวลาบาดเจ็บ90 นาทีครับ นะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ครับแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย